สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานปืนยิงปลานะครับ ชุดนี้ก็เป็นของลูกค้าสั่งไว้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาส่งอาทิตย์นี้นะครับ ก็มีประมาณ12กระบอกนะครับ ชุดนี้ มีเจ้าของทั้งหมดนะครับ ชุดนี้เป็นงานสั่งจองนะครับ กระบอกแรกนี้ก็จะเป็น ไม้ชิงชันนะครับ รางกลม ติดกล้องนะครับ ติดกล้อง red dot ให้ กระบอกที่สองก็เป็นไม้ประดู่นะครับ ใส่ท้ายไม้มะลิดนะครับ สีดำตัดนะครับ นี่นะครับ ไกตัวนี้ก็แบบนี้ ขึ้น safe นะครับ ดันลงปลด safe นี่นะครับ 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 ขึ้น safe ไม่ไปนะครับ ปลด safe ก็ลักษณะนี้ยิงไปนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ กระบอกนี้ กระบอกที่สองก็ไม้ประดู่นะครับ มีไม้มะลิดกระบอกเดียวนะครับ ชุดนี้ นี่ก็เป็นทรง กำคอนะครับ เป็นรางอลูมิเนียมกลมกระบอกนี้ กระบอกที่สองจะเป็นรางอลูมิเนียม สี่เหลี่ยมนะครับ แบบเหลี่ยม นี่นะครับ มีเจ้าของทุกกระบอกนะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ สั่งอาทิตย์นี้ก็ได้อาทิตย์หน้าประมาณนี้ สองกระบอกนี้ก็เซาะกล้อง red dot ให้นะครับ ลูกค้าสั่งมานี่นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ใส่กล้องตรงนี้ ซอดร่องขา red dot ให้นะครับ ลูกค้าสั่งมา ท่านใดต้องการเอาไปติดกล้องก็สั่งให้เซาะได้นะครับ ติดแล้วก็ลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้ เสียบก็อยู่ด้านหน้ากล้องประมาณนี้ นี่นะครับ สนใจทัก เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรหรือว่า ID Line นะครับ 0955026338 นะครับ หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ งานสั่งจองไม่มีมัดจำนะครับ มีเก็บปลายทางด้วยนะครับ ถ้าเก็บปลายทางจะมีค่าบริการเพิ่ม100 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ไม้ ชิงชันจะอยู่ที่ 4,400 ไม้ประดู่อยู่ที่ 3,800 นะครับ ใส่กล้องเพิ่ม 900 นี่นะครับ จะโอนหรือว่าเก็บปลายทางก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ ผมไม่บังคับนะครับ ลูกค้าต้องการเก็บปลายทางก็เพิ่มอีก100จาก 3,800 ก็จะเป็น 3,900 นะครับ ประมาณนี้ การสั่งจองก็คือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผม ผมจัดลงคิวให้ คิวอาทิตย์หน้าก็จะมีอีกประมาณ 20 กระบอกนะครับ ไม่แน่ผมขึ้นทำให้แล้ว ไม่แน่อาจจะถ้าไวก็จะเป็นศุกร์เสาร์นี่เลย ถ้าอย่างช้าอาจจะเป็นวันจันทร์อังคารหน้านะครับ นี่งานอาทิตย์ที่แล้ว ทำอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ อาทิตย์ก็ส่งทีนะครับ 10 ถึง 20 กระบอกประมาณนี้นะครับ ชุดรางน่าจะเป็นศุกร์เสาร์นี้นะครับ วันนี้จัดส่งปืนก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่มี Facebook นะครับ ฝากกด เขาเรียกว่านะ ขอ ผมตั้งกลุ่มนะครับ ปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับ ก็ขอเข้ากลุ่มได้นะครับ ชื่อกลุ่มปืนยิงปลาเวียงโกไสนะประมาณนี้ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆผมก็จะลงในกลุ่มด้วย แล้วก็ลงใน Facebook ด้วย แล้วก็ลงในช่อง YouTube ด้วยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ต้องการแบบไหนก็สั่งมาได้ อุปกรณ์ปืนยิงปลามีทุกอย่างนะครับ พร้อมยิง หรือว่าชุดบนชุดรางนะครับ ตอนนี้ก็ชุดโปรยังไม่หมดนะครับ สั่งมาได้ ตลอดนะครับ ชุดโปรตอนนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ